พระกลางคือว่าปีนละ พระอินทร์แต่งไว้ให้พระพุทธเจ้าอย่างเดียว เอามาว่า ปรากฏว่าดี ใช่นะ ปรากฏว่าดี โอ้ได้ เรียนมาคนมาได้หลายแต่ดีไม่ได้ของพระอินทร์พระศิวะนี่ ยังอยู่อันเดียว ยังวนเดียวบทให้ลองเบิ่ง คาถาพระอินทร์กับ พระศิวะปลูกหินคอน บ่ได้เพราะว่า เพิ่นเขาเจ้าปลูกเสกเขาเจ้าจะ มือไปกวดเลย หินเปื่อยนะ บ่ปฏิบัติจักเที่ยบ่ได้ภาวนาเที่ยมีอยู่หินเปื่อย อันนี้น้ำยามันก็สารสมสิเป็นขึ้น กับหัวบัว เป็นน้ำยามัน เอานี่ไม่ลาลาเลยหินเป็นทรายขวดรถจังว่าประเทศที่ยังอ่ะ เพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นไปพำนักอยู่เพิ่นเป็นเขาเจ้าไปพัฒนาเพิ่นประเทศไทย ขุดลงประมาณ2 เมตร เห็นเศษ บ้านเก่า เห็นราคาผักหังประเทศที่ยังพูดนะ นี่แหละ ว่าพระยัง ไปยิงปืนใหญ่ใส่เด้ ใส่พุทธรูป แต่ว่ากับพังแล้วของหินเนาะ นั่นแหละ เวียเล่น ยิงปืนใหญ่ใส่ รูปพระพุทธเจ้า มันก็บ่พังแล้ว หินคักๆไว้ <laughs> ยังมาก็สิพอบินบินบุญนี่แหละเนาะ นั่นแหละ มีอยู่อันนี้ก็ได้ จะว่าจะเฮากะพิจารณาเอา เดี๋ยวนี้ พระโคเนี่ยมันบ่เดี๋ยวนี้ 2,500ที่พระโคครอง ศาสนาพุทธบ่ล่ะ มาที่พระอริยเมตไตรเด้ เขาครองแต่ว่าห่าง ก็ว่าจุมืออยู่ที่จังได๋ก็เห็นน่ะ เห็นได้ก็สิพบพ่อขอกราบคารวะ ก็เว้าอยู่เด้เว้าทุกมื้อทุกมื้อ <laughs> เว้าทุกมื้อนี่แหละนี่แหละพ.ศ. 69ตั้งแต่พ.ศ. 67ปีละไปฮอด69เด้อ อันนี้เอาไปเป็นคติเตือนใจบ่อยเว้า เบิ่งมันจะเป็นหยัง ก็เจ้าก็บ่บอกว่า มันสิฮ้อน จักสิฮ้อนไฟบ่ฮือฮ้อนแดดบ่รู้69ถ้าบ่ดี มีแนวแก้อยู่มหารถพศเก่าแต่ว่าก็เจ้าบ่กำหนดปีเดือนดอกโอเดือนกำหนดวันดอก แต่ก็เจ้าเว้าของฉัน แต่ว่าก็คันเป็นได้มากก็ เคยผ่าน ฝ่ายบวชมาแล้วก็มาโลด บ่ต้องชวนไผ ป้องกันเฮาไว้พ.ศ. 69แล้วโตเก่งพ.ศ. 76บาด ผู้ใดยังอยู่ระยะนี้พ.ศ. 76เป็นคนดีเบิด เป็นคนดีเบิดอายุยืน บ่ตายแต่ว่า คนนี่ที่ยังหน่อยพ.ศ. 76
76เนาะปูเนาะครับผมครับ
76 77 78คนที่ยังหน่อยแต่ว่ายืนหมด อันนี้ก็จะไปปากกับว่าทอเอาบ่เขาดีๆล่ะ
ครับ ครับ
เขาอยู่
เขาอยู่
ว่า จะไปเปิดให้คนได้ยินนะ
หกหกหกเก้านี่ออกแล้วที่ปูเว้านั่นที่ปูเว้า69งวดก่อนน่ะมันออกแล้ว69 เนาะบานมั่ง 76 76 มา
จะเปิด ฮะ ใช่ป่ะ เจ้ โอ้ การเปิดเขาจะยินโลดบ่
ครับ
หรือบ่ได้ยิน
ครับได้ยินอยู่ครับผม
บ่ได้ยินดอกเจ้
ได้ยินน้ำกันอยู่
นั่นแหละจะไปว่า
พี่น้องมานะครับ
ปิดโลด
ครับ
ให้เฮารู้จักแต่เฮาชุมมาบ่ได้วันของบ่ว่าทุกคนนี่
ครับ
โอ้เจ้าคนเพราะว่าเจ้าคือสินักบวชได้อยู่
ครับ ถือว่าเป็นบุญผมครับผม
เพราะว่าทำตีคือสิได้อยู่
ครับผมครับครับถือว่าเป็นบุญนะครับผม
นั่นแหละ ทำตีทำโทสิได้อยู่จะว่าบ่ให้เจ้าฟังนั่นล่ะ
ครับ
ชุมนั้นข้อยเว้าแต่ว่าข้อยเป็นฝ่ายปฏิบัติ ข้อยได้อนุกรรมฐานแล้ว
สาธุ
ได้มาหลายปีแล้วได้ โอ้โดน20 กว่าปีได้ก็ได้ จะว่าข้อยรู้ข้อยเห็น ข้อยได้ยินได้ฟังหลาย จะว่าข้อยก็เว้าแต่เจ้าอะไรแต่เจ้าฟังนอกนั้นก็เว้าส่วนบ่ได้บวช แม่นแต่อีตาลโคราชแท้งบ่เข้าได้ โคราชนี่เนาะเมียสิน้อยเนาะ นั่นแหละโคราช วัดนี่ก็มา
ปูครับขอโทษอัน ปูให้ผมขอถามนะคุณ FC คุณอ่อนเอ็มพีเพิ่นนั่นทักมาอัน
แล้วก็
กราบนมัสการปูแล้วล่ะแต่อยากถามปูว่าปูฝันดีบ่ว่าสั่นครับผม
โอ้
กับนิมนต์เว้าสู่ฟังแหน่
โอ้ยว่าเพิ่นฝันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ยังว่าโบราณว่านอนเมียสมมุติยังว่าฝันว่าได้สีควายเด้ <laughs> เสื้อหลายบ่ดีเด้อ เสื้อหลาย แต่ว่ากับว่าเพิ่นฝันนี่ฝันคักอยู่ละ ฝันว่า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ อย่างกุลา
กุลาครับ
เพิ่นอยู่สั่นอยู่อย่างนั้นจะเขียนไว้อยู่
สุวรรณคโลกว่าซั่นบ่ปูแม่นบ่โอ้ครับบ่
นี่ชัดเจนเพิ่นเขียนไว้ใช่บ่ล่ะ
คันเว้าผิดก็ขออภัยครับผม
เพิ่นอยู่ไกลอยู่ เพิ่นได้บอก ผู้หญิงผู้หนึ่ง เพิ่นให้ผู้นั้นเป็นอามาตย์ เพิ่น ลงมาบอก จักที่จริงบ่จริง บอก254 369พ่อใหญ่กุลาบ่บอก ไทยบนพ่อใหญ่กุลาแท้ให้ผู้หญิง อามาตย์ของเพิ่นนั่นล่ะ254 369 มีเท่านั้นละคนฝัน พ่อใหญ่กุลา อยู่สัตว์นี่ยังบุละ เราบัดนี้ก็มาเสียงเบิง คล้ายๆอยู่ตัวละ คล้ายๆที่เขาอยู่ตัวอะไรยังวะ
อันปูอัน
บางหัน
เที่ยวก้อนนั่น
บางก้อนหัน
ผมมาเที่ยวก้อนว่าได้6
คล้ายๆฮะ
ตัว ปูว่าปูได้6 ตัวแล้วหันบ่ท่านได้เสี่ยงว่าสั่นปูเสี่ยงแล้วบ่
ไป
เห็นบ่ปูอัน ปูว่าปูสิเสี่ยงเมืองนั่น ปูได้มาแล้ว6 ตัวปูว่าปูสิเสี่ยงเมืองเสี่ยงแล้วบ่ครับผม
เสียงแล้ว
ครับว่า
คล้ายๆยังวะ
ครับโอ้
คล้ายๆ
เสี่ยงแล้ว
คล้ายๆคล้ายๆสิเป็นไปได้
ครับเป็นไปได้ตัวใดล่ะปู
เสียงแล้ว เสียงสองคืนแล้วเมื่อแรกไอ้เสียงอีก
ครับ ครับ
มื้อนี้15ครับนี่เนาะ
ครับมื้อนี้วันพระครับผมมื้อนี้วันพระ
มันพระเลยมื้อนี้
ครับ
เมื่อแรงเสียงอีก คันมันเป็นคือเก่านี่ เมื่อใครอยู่นั่นแล้ว แต่เก่าก็เป็นคือกันมั่งสิแล้ว คันเห็นยายนี่มาเขาแต่ว่าหางเลือกตัวเขาได้เด้ออาจจะบ่ตรงก็ได้หรือสิจังใดก็บ่จัก บาดนี้สุกรนั่นเขาทั้งล่างทั้งบน69กับ2002นี่
02ครับ
ฝันว่าผู้หญิงผู้หนึ่งมาบุก เข้าไปนอนน้ำ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาวะ เป็นอาบัติว่าซั่นดอก บางที่เผลอๆเป็นอาบัติปาราชิกขาดจากพระหรือนี่ว่าซั่นดอก บ่ไปยังดอกก็จะออกมา บาดนี้ทั้งพุ่นให้พ่อใหญ่อัน กุลา ไปหากันไว้ว่าซั่นพ่อใหญ่กุลามากันไว้ โอ้เลขเข้าเลยตัวดีวะเด้ ก็เลขเข้าอีหลีทั้งสองตัวงวดนี้คือกันแต่ว่าบ่เป็นจังซั่นมีผู้หญิงผู้หนึ่งมานอนเฮียง เอ้เลขเข้าเลยตัวดีวะ ตัวนั้น บาดนี้ ฝันว่าผู้หญิงผู้หนึ่ง มามัก อยากให้ไปหาอยากเอาว่าซั่นเอาค่าแต่งหันเอาน้ำตาล101ห่อ101ถุง101ถุง101ซอง101ถุง101ถุงมาแต่งว่าซั่น บาดนี้น้ำตาลพออยู่พอน้ำพอมันบาดนี้ พอมันเอาให้หนัวน้ำตาลอยู่หันก็มีว่าหันน้ำตาลอยู่หันก็มีแต่ว่ามีสองถุงบาดนี้มีสองถุง ระวังแต่21นั่นแหละ21นั่นแหละ21ระวัง21ตรงมาเหล็กอาจกันมาเหล็กกลางเด้อ เนี่ย21นี่ระวังเด้อน่ะ21เราจะเป็น11เด้อระวังไว้ดีเด้อลองเป็น11เด้อ นี่แหละเป็นหนึ่งระวัง ระวังไว้ดีๆแต่ว่าก็ น่าเปลี่ยนไปอยู่ แต่ว่าทุกคนมาแต่ก่อนก็ว่าโอ้ยเรียกสุขโชว์เรียกโศกสุขเกาเบิดก็ยังบอกกันเด้
ครับ
เรียกโศกสุขเกาเบิด
แต่ว่ากลับกันว่าซั่นปู่ว่า
นั่นแหละ 1221กับตัวเก่าดิ
ครับผม
ไม่บ่ล่ะ
ครับตัวเก่าแต่ว่ากลับกันว่าซั่นปู่ว่าเที่ยวก่อน
นี่ระวัง นี่แหละ 1221ก็เป็นตัวเก่าดิ
ครับ
น้ำตาล101
ถุง
ห่อ
อร่อยเอ็ดห่อ
101 ถุงนี่ล่ะ
ครับ
มาแตงว่าซั่นน้ำตาลไปอยู่น้ำพอมันบ่เนี่ยพอใหญ่มีอยู่หันตัวว่าซั่นมีอยู่บ้านว่าซั่น ปามาเป็น2ถุงครบบ่ล่ะวะครบเอาไปรอดว่าซั่นเอาไปให้มันรอด ก็เลยมาคิดว่า กูเป็นพระกูเป็นผู้บริสุทธิ์กูจะไปเอาอยู่บ่ นี่ล่ะมันมาผิดบ่ดีหรือบ่เนี่ย
ครับ
กูสิเอาอยู่บ่กูเฮ็ดอยู่บ่บอกว่าไปเฮ็ดบ้านรอด บอกก็บ่ไปหยังว่าซั่นบอกไปแล้วบัดนี่มาผิดบ่ดีบัด ผิดบ่ดี เขาบ่เอาเด้ อาจสิบ่แม่นก็ได้หรืออาจสิแม่นก็ได้นะ
ครับ
นี่แหละ <laughs> กูเป็นพระโพธิสุขกูจะไปห่วงอยู่บ่ดาบัดนี้กูก็ตัดกิเลสขาดแล้วว่าซั่นกูก็บ่ไปยังอย่างกิเลสตัณหาบ่มี ตัวนั้นล่ะ แปลกอยู่ <laughs> แต่ว่ากะ เอากะพี่หน้าแบบว่า นี่ละพ่อใหญ่ อันนี้ละ
พ่อใหญ่กุลา 1,250 ปี
พ่อใหญ่นี่ละ อยู่ชั้นสูงเด้
ครับ
กายก็ผู้หญิงผู้น้องสิบ่หลอกบัดนี้ ว่าพ่อใหญ่ กุลาเนี่ย
กุลาใส่มาก
ผู้อยู่ชั้น
ครับ
อย่างบ่ สวรรค์แต่ว่าญาติผู้หญิงผู้นั้นมาหลอกบัดนี้ นี่แหละ อันตรายอยู่ดิแต่ว่ามาเสียงเบิ่งบัดนี้ปฏิดเนี่ยบัดนี้ปฏิด จากขีดตัวหน้าตัวหลังนั่นแหละ คันเป็นจังซี่อยู่บ้านโคกลาดเนี่ยบ่คักแล้วเขาซับเขาหกโตเลยบ้านโคกลาดปีนั้น181 100ออก181 100เลยออกเบิดทั้ง6ตัวหาซื้อบ่ได้ก็รู้มาให้อีก3ตัวอีก332บ่332บ่อยู่โคกลาดเข้าอีก มึงดูล่ะ นี่แหละโคกลาดเดี๋ยวนี้พระไป ทำเพพังเบิด บ่ได้หรอกเดี๋ยวมันพระจมไม้ไปอยู่พระเจ้าสร้างดี เฮ็ดเพพังเบิด